สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับผม หากถูกใจคลิปและ Channel ช่องนี้นะครับ ก็สามารถให้กำลังใจด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ อย่างการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน รวมถึงการคอมเมนต์นะครับ เพื่อเพิ่มการเข้าถึงนะครับ ให้แก่คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ จะได้มีคนเข้ามาดูคลิปเยอะๆนะครับ ยิ่งคนเข้ามาดูคลิปนี้มากเท่าไหร่นะครับ ผมก็ยิ่งมีแรงกายและแรงใจนะครับ นะครับ ในการทำคลิปมากเท่านั้นนะครับ ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าเดือนที่ผ่านมานะครับ หรือเดือนที่กำลังจะผ่านไปนี้เองนะครับ คนแหมคนเข้ามาชมคลิปผมนะครับ ในช่อง Channel เชียร์ลิเวอร์พูลน้อยลงกว่าครึ่งเลยทีเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ยอดผู้ติดตามนะครับ ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนทุกวันนี้นะครับ มากถึง สองหมื่นสี่พัน เข้าไปแล้วนะครับผมก็รบกวนนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกนะครับ ด้วยการสรุปสถานการณ์ของทีมลิเวอร์พูลในรายการยูโรปาลีกกันนะครับลิเวอร์พูลนะครับ ปัจจุบันนะครับ อยู่ในอันดับที่หนึ่งของตารางนะครับ ลงเล่นไปแล้ว สี่ นัด ชนะ สาม และแพ้ หนึ่ง นะครับ ยิงไปได้ สิบสอง ประตูนะครับ เสีย ห้า ประตูนะครับ มีอยู่ เก้า คะแนนนะครับ อันดับสองนะครับ ก็คือทีมตูลูสนะครับ ลงเล่นไป สี่ นัดนะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง มีอยู่ เจ็ด คะแนนนะครับ ทีมตูลูสตามหลังทีมเราอยู่เพียงแค่ สอง คะแนนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทีมตูลูสก็มีโอกาสเช่นกันนะครับ ที่จะแซงทีมลิเวอร์พูลของพวกเราเข้าไปเป็นในอันดับหนึ่งนะครับผม สถานการณ์ล่าสุดณตอนนี้นะครับ สามารถสรุปสถานการณ์ได้ดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าลิเวอร์พูลนะครับชนะหรือเสมอกับทีม แอล เอ เอส เค ในคืนวันพฤหัสบดีนี้ ลิเวอร์พูลก็จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในฐานะ หนึ่งในสอง อันดับทีมที่ดีที่สุดของรอบแบ่งกลุ่มทันทีนะครับ หากลิเวอร์พูลนะครับชนะทีม แอล เอ เอส เค และทีมตูลูสแพ้ทีม ยูเนียน เอส จี นะครับ ลิเวอร์พูลก็จะเข้าสู่รอบต่อไปในฐานะอันดับที่หนึ่งของกลุ่มทันทีนะครับ และหากทีมตูลูสนะครับทำได้แค่เสมอกับทีม ยูเนียน เอส จี ลิเวอร์พูลนะครับก็จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในฐานะหนึ่งในสองอันดับทีมที่ดีที่สุดของรอบแบ่งกลุ่มทันทีนะครับ ทั้งนี้นะครับทีมอันดับที่หนึ่งที่เป็นแชมป์กลุ่มนะครับจะเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทันทีนะครับส่วนทีมอันดับที่สองนะครับแม้จะผ่านเข้ารอบต่อไปในฐานะรองแชมป์กลุ่มนะครับแต่ก็ต้องไปแข่งรอบ เพย์ออฟ ในเดือนกุมภาพันธ์เพื่อเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อย่างน้อยนะครับลิเวอร์พูลต้องเก็บชัยชนะให้ได้ทุกนัดนะครับที่เหลือนะครับลิเวอร์พูลก็จะเข้าสู่เข้านะครับสู่รอบต่อไปในอันดับที่หนึ่งแบบสบายๆนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูบทสัมภาษณ์ของคล็อปและโซโบสไลกันบ้างนะครับล่าสุดนะครับทางพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นนะครับได้จัดทำรายการตอนโซโบสไลนะครับโดยสัมภาษณ์เจอร์เกนคล็อปและโซโบสไลนะครับหลังโซโบสไลย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยคล็อปนะครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าอีกหนึ่งมุมมองนะครับที่เขามีต่อโซโบสไลนะครับก็คือเขามองว่าโซโบสไลเป็นนักเตะที่มีความมั่นใจในตัวเองมาก อีกทั้งยังนิสัยดีนะครับและเป็นคนที่ตลกอีกด้วยนะครับซึ่งเขาเชื่อว่านะครับเรื่องของความมั่นใจในตัวเองที่โซโบสไลมีนั้นเป็นคุณสมบัติที่โซโบสไลมีมาตั้งแต่เกิดนะครับและยากมากนะครับที่จะหาคนที่มีความมั่นใจในตัวเองแบบโซโบสไลได้นะครับ ด้านโซโบสไลนะครับก็ยืนยันอีกครั้งว่าเขานะครับก็ยังคงเป็นโซโบสไลคนเดิมชื่อเสียงและเงินทองที่เพิ่มเข้ามาในชีวิตไม่ได้ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไปแม้หลายคนรวมถึงเพื่อนของเขาจะถามเขาว่ารู้สึกตัวเองเปลี่ยนไปหรือไม่เมื่อมีชื่อเสียงและมีเงินทองที่มากขึ้นแต่เขานะครับก็ยืนยันยืนยันนะครับคำตอบคำเดิมว่าเขานะครับไม่เคยเปลี่ยนไปนะครับเพราะเงินและชื่อเสียงเขานะครับก็ยังคงเป็นคนเดิมที่เคยเป็นมาก่อนและจะไม่มีและจะไม่มีวันนะครับเปลี่ยนแปลงตัวตนของตัวเองไปเพราะเงินและชื่อเสียงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าวันหนึ่งเขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปเพราะเงินและชื่อเสียงนะครับพ่อของเขานะครับคงสั่งให้เขาตบหน้าตัวเองเพื่อเรียกสติแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดนะครับของเจอร์เกนคล็อปและโซโบสไลครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูบทวิเคราะห์ของเก็กอีแวนกันบ้างนะครับเก็กอีแวนนะครับนักข่าวสายหงส์จากทางเว็บไซต์ The Athletic ก็ได้ออกมาเขียนบทความวิเคราะห์ความสามารถของอลิสซงและเคเลเฮอร์นะครับหลังมีแววว่าอลิสซงน่าจะเจ็บยาวนะครับจนเคเลเฮอร์ต้องเข้ามารับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูให้กับทีมลิเวอร์พูลตั้งแต่เกมคืนวันพฤหัสบดีนี้เป็นต้นไปนะครับผมโดยเก็กอีแวนนะครับได้วิเคราะห์ไว้ในบทความของเขาว่าในรายการพรีเมียร์ลีกนะครับฤดูกาลนี้อลิสซงมีสถิติที่โดดเด่นสองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับอลิสซงนะครับเป็นผู้รักษาประตูที่มีอัตราการเซฟสำเร็จมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับจากสิบการเซฟนะครับอลิสซงมีอัตราการเซฟสำเร็จนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับมากกว่าผู้รักษาประตูคนอื่นๆนะครับผมนี่ครับอลิสซงนะครับยืนหนึ่งนะครับใน ตำแหน่งผู้รักษาประตูที่มีอัตราการเซฟสำเร็จมากที่สุดนะครับเหนือกว่าโอนาน่านะครับเหนือกว่านิกโป๊ปนะครับ เรื่องที่สองนะครับอลิซงนะครับเป็นผู้รักษาประตูที่มีอัตราการป้องกันประตูดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับก่อนเกมที่เจอกับซิตี้นะครับอลิซงเสียเพียงสิบประตูนะครับมีค่าโอกาสที่จะเสียประตูอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ เท่านั้นน้อยกว่าผู้รักษาประตูคนอื่นๆนะครับนี่ครับค่าโอกาสที่จะเสียประตูนะครับอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ เท่านั้นนะครับน้อยกว่านะครับ ผู้รักษาประตูนะครับอย่างเนโต้นะครับโอนาน่าคามินสกี้นะครับวิคาดิโอก็น้อยกว่าเช่นกันนะครับผม เกรกอีแวนนะครับเปิดเผยต่อว่านะครับภายในทีมลิเวอร์พูลนะครับก็ยังคงเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าคีวินเคเลเฮอร์นั้นคือผู้รักษาประตูสำรองที่ดีที่สุดคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีกนะครับในฤดูกาลนี้นะครับเคเลเฮอร์ลงเล่นเป็นตัวจริงไปทั้งหมดห้าเกมนะครับเสียประตูทุกเกมนะครับและลิเวอร์พูลนะครับสามารถชนะได้ถึงสี่เกมจากห้าเกมที่เคเลเฮอร์ลงเล่นเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงนะครับส่วนนี้นะครับก็เป็นสถิติผลงานในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นะครับถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับของเคเลเฮอร์เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับอลิซงนะครับจะเห็นได้ว่านะครับอลิซงนั้นเหนือกว่าเคเลเฮอร์ในแทบจะทุกด้านเลยทีเดียวนะครับยกเว้นด้านเดียวนะครับที่เคเลเฮอร์ทำได้ดีกว่าอลิซงก็คือด้านของการวางบอลยาวสำเร็จนะครับเคเลเฮอร์ทำได้ดีกว่าอลิซงนะครับผม เกรกอีแวนนะครับจึงเชื่อว่าหากลิเวอร์พูลนะครับใช้นักเตะที่มีประสบการณ์มากกว่านี้นะครับมาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กไม่ใช้นักเตะดาวรุ่งนะครับตอนเคเลเฮอร์ลงเล่นเป็นผู้รักษาประตูเคเลเฮอร์ก็น่าจะเสียประตูน้อยลงกว่าเดิมนะครับผมช่วงที่เคเลเฮอร์ขึ้นมาแทนที่อลิซงที่บาดเจ็บช่วงนี้นะครับถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากของเคเลเฮอร์ที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับและตอบแทนความไว้วางใจของทีมลิเวอร์พูลที่เชื่อว่าเขาคือหนึ่งในผู้รักษาประตูสำรองที่ดีที่สุดคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีกนะครับก็เอาใจช่วยเคเลเฮอร์กันด้วยนะครับตอนนี้นะครับณเวลานี้นะเวลาตีสามครึ่งนะครับก็ยังไม่มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือแหล่งข่าวใดนะครับออกมาพูดถึงอาการบาดเจ็บของอลิซงนะครับว่าเจ็บ ตรงส่วนไหนนะครับและต้องใช้เวลาในการพักรักษาตัวนานเท่าไหร่นะครับก็ยังไม่มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือไหนยืนยันนะครับแต่นะครับหลายคนก็มีการคาดการณ์ว่าที่ไม่มีข่าวออกมานั้นนะครับก็เป็นเพราะว่าเคนเออก็เป็นเพราะว่าอลิสซงนะครับน่าจะเจ็บยาวและหนักเลยทีเดียวนะครับก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าอาการบาดเจ็บของอลิสซงนั้นจะรุนแรงแค่ไหนนะครับเพราะอย่างน้อยนะครับช่วงเย็นนี้นะครับช่วงเย็นนี้ตามเวลาบ้านเรานะครับทางเจเก้นคล็อปป์ก็จะออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะลงแข่งกับทีม แอล เอ เอส เค นะครับซึ่งนะครับคล็อปป์ก็น่าจะออกมาพูดเรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะอย่างอลิสซงรวมถึงโชต้าแน่นอนนะครับก็หวังเหลือเกินนะครับว่าอลิสซง จะไม่เจ็บยาวนะครับ ประเด็นต่อมานะครับอดัมเลเวนทาวนะครับนักข่าวจากเว็บไซต์ The Athletic นะครับได้ออกมารายงานว่าฝ่ายนิติบัญญัติกฎนะครับอนุมัติการทดลองใช้กฎ Sin Bin กับทีมฟุตบอลในระดับสูงนะครับโดยคาดว่าน่าจะเริ่มต้นทดลองใช้ในรายการ เอฟ เอ ครับและรายการ Women's Super League ของอังกฤษก่อนนะครับกฎ Sin Bin นะครับถูกผู้คนนะครับเปรียบเปยว่าเป็นการแจกใบส้มเพื่อลงโทษนักเตะด้วยการให้นักเตะออกจากสนามชั่วคราวไปพักข้างสนามเป็นเวลานานประมาณ สิบ นาทีโดยกฎ Sin Bin นะครับได้ถูกนำมาใช้ในลีกระดับรากหญ้าของอังกฤษช่วงฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับล่าสุดนะครับ ปีแอร์ ลุยจี คอริน่านะครับอดีตผู้ตัดสินชื่อดังและสมาชิก ไอ เอฟ เอ บี ที่กำหนดกติกาการแข่งขันฟุตบอลได้ออกมาเปิดเผยว่าพวกเขานะครับเตรียมใช้กฎ Sin Bin กับทีมระดับอาชีพเพื่อลงโทษนักเตะที่เถียงกรรมการและนักเตะที่ทำฟาวล์ทางยุทธวิธีนะครับทางยุทธวิธีนะครับแบบกรณีที่จอร์โจ เคียนี่ทำฟาวล์บูกาโยซาก้าในยูโร สองพันยี่สิบ นะครับแม้ว่าพวกเขานะครับจะไม่ได้กำหนดกรอบเวลาที่แน่ชัดว่าจะใช้กฎ Sin Bin อย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะครับแต่แต่ทางนะครับ ปีแอร์ ลุยจิ กอริน่านะครับยืนยันว่าพวกเขาวางแผนไว้แล้วว่าจะนำกฎนี้ไปใช้ในเร็วๆนี้นะครับคาดว่าเป็นฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับและมีความเป็นไปได้นะครับว่าจะกฎจะใช้กฎ Sin Bin นะครับจะถูกนำมาใช้นะครับในการทดลองใช้ในรายการ เอฟ เอ ครับและรายการ Women's Super League ของอังกฤษในเร็วๆนี้นะครับโดยมาร์ค บูริงแฮมนะครับผู้บริหารระดับสูงของสมาคมฟุตบอลอังกฤษยอมรับว่าพวกเขานะครับเตรียมทดลองใช้กฎนี้กับทีมฟุตบอลระดับอาชีพจริงนะครับแต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาลีกและรายการที่จะทดลองใช้อยู่นะครับก็เรียกได้ว่านะครับเป็นอีกหนึ่งนะครับกฎนะครับที่ จะมีเข้ามาในอนาคตค่อนข้างแน่นอนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสำหรับกฎซินบินนะครับหรือกฎที่ผู้คนเปรียบเปยว่าเป็นการแจกใบส้มนะครับเพื่อลงโทษนักเตะด้วยการไล่นักเตะออกจากสนามชั่วคราวเป็นเวลานาน สิบ นาทีนะครับก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูรายชื่อผู้ตัดสินในเกมที่ลิเวอร์พูลจะลงแข่งนะครับกับทีมฟูแล่มในวันอาทิตย์นี้เวลา สามทุ่มกันนะครับล่าสุดนะครับทางพรีเมียร์ลีกก็ยืนยันว่าสจ๊วต แอตเวลจะเป็นผู้ตัดสินหลักในสนามนะครับในเกมวันอาทิตย์นี้นะครับโดยมีทางริชาร์ดเวสนะครับกับเจมส์เมนแวริงนะครับเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับส่วนผู้ตัดสินที่สี่ก็เป็นทิมโรบินสันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับส่วนที่น่าสนใจที่สุดนะครับก็คือพอเทียนี่นะครับที่เป็นผู้ตัดสินที่เป็นไม้เบื่อไม้เมานะครับกับทีมลิเวอร์พูลและแฟนบอลนะครับจะทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ นะครับสำหรับพอเทียนี่โดยนะครับผู้ช่วยผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ก็คืออดัมนนท์นะครับผมก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าพอเทียนี่จะตัดสินลิเวอร์พูลในเกมวันอาทิตย์นี้ได้อย่างเที่ยงธรรมหรือไม่นะครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดนักเตะกันบ้างนะครับผมในวันนี้นะครับผมนำข่าวตลาดนักเตะมาจากสามแหล่งข่าวนะครับซึ่งผมก็หวังเหลือเกินว่าเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านจะฟังหูไว้หูและใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับแหล่งข่าวที่หนึ่งนะครับก็คือนีซ่าคิเซล่านะครับนักข่าวนะครับสายข่าวทีมเชลซีนะครับซึ่งมีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า สี่แสนแปดหมื่น คนนะครับได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลนะครับสนใจที่จะซื้อชองแคลร์โตดิโบเซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสของทีมนีสนะครับในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้เลยนะครับโดยโตดิโบนะครับมีค่าตัวประมาณ สามสิบเก้า ล้านปอนด์นะครับผม แหล่งข่าวที่สองนะครับก็คือฟาบิซิโอโรมาโนนักข่าวคนดังนะครับล่าสุดก็ได้ออกมานะครับเปิดเผยผ่านทาง Kick Streaming ว่าลิเวอร์พูลนะครับยังคงสนใจอันเดนะครับกองกลางชาวบราซิลของทีมฟูมิเนนเซ่เหมือนเดิมนะครับแต่ก็ไม่ได้เริ่มเจรจาเรื่องค่าตัวนะครับกับทางทีมฟูมิเนนเซ่แต่อย่างใดในเวลานี้นะครับ โรมาโน่ก็ยืนยันว่ายังสนใจเหมือนเดิมนะครับ แหล่งข่าวที่สามนะครับก็คือฟลอเรียนเพตเทนเบิร์กครับฟลอเรียนเพตเทนเบิร์กนะครับนักข่าวจาก Sky Sports เยอรมันซึ่งมีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า สองแสน ห้าหมื่น คนนะครับได้ออกมารายงานว่าเจเรมี่ ฟริมปงแบ็คขวาที่เล่นปีกขวาได้นะครับวัย ยี่สิบสอง ปีของทีมเลเวอร์คูเซ่นและเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีข่าวนะครับกับทีมลิเวอร์พูลอยากย้ายนะครับออกจากทีมในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับโดยฟริมปงนะครับมีค่าฉีกสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้าอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ สามสิบสี่ ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับในฤดูกาลนี้นะครับฟริมปงลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สิบเจ็ด เกมนะครับยิงประตูได้ถึง หก เกมและทำแอสซิสต์ไปอีกเจ็ด แอสซิสต์นะครับนี่คือความสุดยอดของจิมมี่ฟริมปงนะครับส่วนตัวแล้วนะครับผมก็ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างเชียร์เหมือนกันนะครับถ้าลิเวอร์พูลนะครับจะหาแบ็คขวาคนใหม่นะครับมาแทนที่เทนนะครับเพื่อให้เทนขยับขึ้นไปเล่นตรงกลางแบบเต็มตัวนะครับผมเชียร์ให้ลิเวอร์พูลซื้อคนนี้จริงๆครับซื้อนักเตะไอ้หนูอะไรนี้จริงๆครับสำหรับเจมี่ฟริมปงนะครับแม้ว่าทีมลิเวอร์พูลจะมีแบ็คขวานะครับที่รอ standby อยู่ก็ตามอย่างคอนเนอร์แบดลีย์นะครับแต่ส่วนตัวแล้วนะครับผมมองว่าถ้าลิเวอร์พูลจะมองนะครับหานักเตะที่มาแทนที่เทนอาร์โนได้ในตำแหน่งแบ็คขวานะครับต้องเป็นนะครับนักเตะที่คุณมีคุณภาพระดับฟริมปงนะครับก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับตลาดช่วงมกราคมนี้หรือตลาดหน้าหนาวจะมีเซอร์ไพรส์ให้แฟนบอลลิเวอร์พูลได้ยิ้มกริ่มอีกหรือไม่นะครับหลังพักหลังนะครับลิเวอร์พูลก็มีเซอร์ไพรส์นะครับด้วยกักโปในฤดูกาลที่แล้วนะครับและฤดูกาลก่อนหน้านี้ก็เป็นหลุยดีอาร์ตนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาเสนอในคลิปวันนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับผม บ๊ายบายครับ